ความเข้าใจของผู้ประกอบการไทยที่เกี่ยวข้องกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ซึ่งถ้าเราท่านทั้งหลายจะดูตัวเลขนี่ก็จะเราเห็นว่าตั้งแต่ปี ห้าสาม นะครับเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันก็ ห้าหก เมื่อปีที่แล้วเองนะครับสดๆร้อนๆสี่ก็จะเป็นสี่แท่งสี่ปีนะครับ ต่อกันไปนะครับแยกเป็น เอส เอ็ม อี แล้วก็ แอล อี ก็คือรายใหญ่นะครับ รายใหญ่ท่านเห็นว่า สีแดงนี่ก็คือไม่เข้าใจรายใหญ่ไม่เข้าใจนี่น้อยมากเกือบจะไม่เกือบจะเข้าใจทั้งหมดแล้วรายใหญ่เนี่ยสรุปอย่างนั้นได้เลย ที่น่าจะต้องสนใจนะครับก็คือกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ ในปี ห้าสาม ที่เราทำการสำรวจเนี่ยมีไม่เข้าใจในประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เข้าใจเรื่อง AEC แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าสาม ปัจจุบันผู้ประกอบการ เข้าใจ นะครับเข้าใจ หกสิบเอ็ด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านจะดูนะว่าไม่เข้าใจ ก็ลดลงนะครับไม่เข้าใจลดลงที่เป็นผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับ เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับเข้าใจในปีแรก ห้าสาม ที่เราทำการสำรวจเข้าใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี ห้าสี่ เข้าใจ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปี ห้าห้า เข้าใจ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี ห้าหก เข้าใจ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เปอร์เซ็นต์การเข้าใจนี่มีเพิ่มขึ้นตามลำดับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เป็น เอส เอ็ม อี เท่านั้นนะครับเพื่อให้ชัด สิ่งที่เขาบอกเข้าใจเมื่อกี้นะครับเข้าใจ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามเจาะลงไปว่าที่ท่านเข้าใจท่านเข้าใจอะไร หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกเข้าใจชัดเจนเข้าใจชัดเจนหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า เห็นโอกาสเข้าใจ AEC คืออะไรเห็นโอกาสเห็นปัญหาอุปสรรคแนวทางการปรับตัวเขา มี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ก็เป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจอย่างชัดเจน ใน แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไม่เข้าใจชัดเจนก็คือหมายความว่าเข้าใจเฉพาะ AEC ภาพรวม AEC คืออะไร สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าแปด มีการเปิดนะ แต่ไม่เข้าใจว่าตัวธุรกิจของเขาเนี่ย จะต้องปรับตัว มีโอกาสมีช่องทางรู้จักประเทศนั้นประเทศนี้อย่างไรเนี่ยเขายังไม่ ไม่เข้าใจ นะ เพราะเข้าใจไม่เข้าใจชัดเจนก็ แปดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราคิดเป็นตัวเลขนะครับว่าที่ไม่เข้าใจ ชัดเจนเรื่อง AEC เนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นกว่าคน ที่ไม่เข้าใจชัดเจน หนึ่งจุดสี่ ล้านราย ที่ไม่เข้าใจชัดเจน หนึ่งจุดสี่ ล้านรายนะที่ยังไม่เข้าใจชัดเจน ที่เข้าใจชัดเจนมีอยู่ สามแสนรายเฉพาะ เอส เอ็ม อี นะครับ มีอยู่ สามแสนราย สามศูนย์สาม หนึ่งสี่ห้า ราย ที่ไม่เข้าใจชัดเจน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นกว่าราย คำว่าไม่เข้าใจชัดเจนก็คือ ไม่รู้ว่าธุรกิจของเขาปรับตัวยังไง เห็นโอกาสเห็นช่องทางในการปรับตัวเข้าสู่อาเซียน จะไปขายยังไงจะไปขยายฐานการผลิตอย่างไรอีกหนึ่งจุด อีกหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นกว่ารายนะกลุ่มที่ไม่เข้าใจชัดเจนก็จะพบว่ากลุ่มที่อยู่ในธุรกิจทางด้านเกษตร ไม่เข้าใจชัดเจนมากที่สุดนะครับ แปดสิบเก้า จุดสามเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมและบริการก็ ลดลงมานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับภาคกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในภาคเกษตรก็ ลดลงมาก็อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับในอุตสาหกรรมและบริการนะครับแยกเป็นราย ธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี ระดับความเข้าใจและความ ไม่เข้าใจ ชัดเจนนะครับมันก็จะเป็นกลุ่มในกลุ่มเกษตรส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพืชปศุสัตว์และก็ประมงนะครับ ที่ไม่เข้าใจชัดเจนนะครับ นะซึ่งตัวเลขก็ไล่เรียงกันตามระดับนะครับ กลุ่มก่อสร้าง <coughs> เป็นกลุ่มซึ่ง ไม่เข้าใจน้อยที่สุด รองลงมาก็จะเป็นสุขภาพและสปาสปามากที่สุดนะครับรองลงมาเป็นก่อสร้างสปาเนี่ย ไม่เข้าใจเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างก็เป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าที่ไม่เข้าใจชัดเจนเหตุผลมันคืออะไรที่ทำให้เขาไม่เข้าใจชัดเจนเพราะว่าการประชาสัมพันธ์ ที่ไม่ชัดเจนว่าธุรกิจ แต่ละประเภท จะต้องปรับตัว จะต้องหาโอกาสช่องทางอย่างไรไม่มีใครไปชี้แนะชี้นำของเขาข้อมูลข่าวสารตรงนี้องค์ความรู้ตรงนี้ไม่มีมากพอที่จะให้เขาเข้าใจ ในตัวธุรกิจของเขาเพราะฉะนั้นโจทย์วันนี้โจทย์ของประเทศไทยที่เกี่ยวกับ AEC ขณะนี้ไม่ใช่เกณฑ์ภาพรวมของ AEC นะครับผมว่าภาพรวม AEC ทุกท่านพวกเรานั่งตรงนี้ก็เข้าใจหมดแล้ว แต่พอลงไปในแต่ละธุรกิจของตัวเอง ไม่เข้าใจ ว่าจะเห็นโอกาสยังไงมี จะต้องทำมาค้าขายยังไงไม่เข้าใจ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การประชาสัมพันธ์ที่ไม่ทั่วถึง ให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะทำให้เขาไม่เข้าใจถ้าเรารวมตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองประเด็นหนึ่งกับประเด็นสอง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้ว แนวทางการช่วยเหลือแน่นอนที่สุดเขามีประเด็นปัญหาของการที่ไม่เห็นโอกาสไม่ไม่เห็นโอกาสปัญหาอุปสรรคแนวทางการปรับตัว ในธุรกิจของเขา เขาต้องการมากที่สุดขณะนี้ก็คือการจะต้องมีองค์ความรู้ เรื่องของ AEC ที่ชัดเจนในแต่ละธุรกิจในแต่ละประเภทและเน้นไปที่การทำการ อบรมเชิงปฏิบัติการการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการเรื่องนี้โดยด่วน รองลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่า เพิ่มช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ให้กับธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี ให้มากขึ้นกว่าเดิม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในพวกการหนึ่งร้อยรายบอกว่าหกสิบรายบอกว่า เขาติดตามข้อมูลข่าวสาร AEC ด้วยตัวของเขาเอง นะ สามสิบสองรายบอกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเป็นการอบรมจากหน่วยงานของรัฐ นี่คือแหล่งความรู้ที่เขาจะได้ประเด็นที่เป็นปัญหาของเขาขณะนี้ที่ทำให้เขาไม่เข้าใจนะครับเป็นประเด็นหนึ่งครับใหญ่ๆแล้วคือประเด็นเรื่องกรอบการลดอัตราภาษีขณะนี้เขาสับสนมากนะครับเพราะเดิมเนี่ยนะครับอาเซียนบอกว่ามี สองสาม ประเด็นอยู่ในวงนี้ในในประเด็นนี้หนึ่งอาเซียนบอกว่าเป็นหนึ่งมกราคมห้าแปด ที่ภาษีจะเป็นศูนย์ แต่พอหลังจากนั้นเป็นสามสิบเอ็ดธันวาคมขยายเวลาไปอีกหนึ่งปีสามสิบเอ็ดธันวาคมห้าแปดอันนี้เขาเริ่มสับสนแล้วว่า อาจจะไปเรื่องของข้อมูลข่าวสารไม่ทั่วถึง สองเขาไม่เข้าใจว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถจะได้ภาษีเป็นศูนย์ทุกอย่างทุกประเภทเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับ นะสินค้าที่จะได้กรอบภาษีเป็นศูนย์นี่ต้องเป็นได้แหล่งกำเนิดสินค้าในอาเซียนด้วยนะครับ นะครับ สามเขาก็ไม่เข้าใจว่าแหล่งกำเนิดสินค้าเนี่ยมันจะต้องสะสมได้นะครับเขาก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องกรอบของการลดอัตราภาษีกลายเป็นประเด็นใหญ่ของเขาที่ทำให้เขาไม่เข้าใจขณะนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราถ้าเราเปรียบเทียบ ระหว่างปีเราเห็นว่าความพร้อมเปอร์เซ็นต์ของความพร้อมเนี่ยนะครับ จากห้าสี่มาห้าเนี่ย พร้อม สิบหกเปอร์เซ็นต์ พอห้าห้ามาห้าหกพร้อม สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะแข่งขัน นะครับ แนวโน้มการค้านะครับแนวโน้มการค้าสำหรับกลุ่มธุรกิจปัจจุบันที่ทำมาค้าขายกับประเทศอาเซียนแล้วเนี่ย ถ้าพอเข้าสู่ AEC สมบูรณ์แบบก็คือหลังปีห้าแปดสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยมันจะทำให้การทำมาค้าขายของ เอส เอ็ม อี เพิ่มขึ้นหรือไม่ เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะครับหลัง A หลังห้าแปดเขาจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่าเท่าไหร่ เป็นมูลค่าก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าล้านบาท ประเทศไหนที่เขาอยากจะไปทำมาค้าขายมากที่สุดขณะนี้ อันดับหนึ่งคือประเทศเมียนมานะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าจะไปทำค้าขายในเมียนมา สองประเทศลาว ยี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สามประเทศมาเลเซีย นะครับ สี่ก็เป็นประเทศเวียดนามลดหลั่นกันต่อไปเป็นข้อที่น่าสังเกตครับว่า ตัวเลขนี้ ท่านเห็นว่าเป็นประเทศซึ่งติดกับประเทศไทยทั้งสิ้นที่ธุรกิจไทยจะไปทำมาค้าขายปีห้าเจ็ดเขาคิดว่าจะไป ลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าแปดจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเก้าจะเพิ่มเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าหกจะเพิ่มเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือแผนที่จำนวนผู้ประกอบการที่คาดว่าจะไปลงทุนในประเทศอาเซียนตามระยะเวลาปีของการลงทุนนะครับประเทศไทยจะต้องทำการเร่งด่วนนะที่จะขับเคลื่อนศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ไทยก็คือสร้างองค์ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับ AEC ลงไปในแต่ละธุรกิจแต่ละประเภท และก็เสริมสร้างศักยภาพของธุรกิจนั้นๆ ทั้งด้านแรงงานด้านภาษานะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับประเด็นอื่นก็ต่ำสิบหมดผมไม่ขอไม่พูดถึง นะครับ ต่อไปครับ เรื่องถัดไปที่เราจะแถลง ก็คือเรื่องของประเมินห้าปีเจเทป้านะครับไทยญี่ปุ่นในปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ก็ฝ่า รถติดมาหน่อยนั่นแหละครับ วันที่ สิบสอง มีนาขออภัยสิบสองกุมภาแจกยัง สิบสองกุมภาเนี่ยเราจะจัดสัมมนา เรื่องของช่องทางโอกาสการค้าการลงทุน ในอินโดนีเซีย เวียดนาม เมียนมา สามประเทศนะครับ มีผู้ประกอบการจากกัมพูชากัมพูชาด้วยผู้ประกอบการจากกัมพูชาผู้ประกอบการจากเวียดนาม แล้วก็ บี โอ ไอ แล้วก็ผมผมจะพูดเรื่องเมียนมานะครับวันที่สิบสอง ท่านพี่ๆผู้สื่อข่าวที่รักว่างก็เชิญนะที่มหาลัยหอการค้าไทย